ทีมชาติไทยเชือดสิงคโปร์ไปแบบสุดมัน ห้า ประเด็นหลังเกม ทีมชาติไทยแซงสิงคโปร์ สี่ ประตูต่อ สอง อิชิอิชมแข้งทัพช้างศึกหลังเอาชนะสิงคโปร์ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ที่เตะติดหูครับ เตะติดหูสวัสดีครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียนของทีมชาติไทยเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่สามารถบุกไปเชือดสิงคโปร์นะครับไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สี่ แบบสุดมัน ผู้ชมที่ได้นั่งรับชมนะครับ คงจะมีหลากหลายอารมณ์ในเกมนี้ และผลที่ออกมานะครับทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วครับ แต่ถ้ามองฟอร์มโดยรวมแล้วยังไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับ โดยที่เห็นได้ชัดๆครับ ก็เป็นเกมรับที่จะดูลนลานอยู่ตลอด และแดนกลางปล่อยให้คู่ต่อสู้มีพื้นที่เล่นง่ายเกินไป ไม่มีตัวเข้ามากดดันครับ พอมีโอกาสยิงก็ไม่เฉียบคมพอ จึงทำให้สถานการณ์ในครึ่งแรกของทีมชาติไทย ไม่สามารถสู้สิงคโปร์ได้เลยครับ จึงทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเจ้าโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานและกัปตันทีมอย่างพีรดลฉ่ำรัศมี และทางเรามี ห้า ประเด็นหลังเกมนะครับ มาวิเคราะห์ให้ฟังกัน บทวิเคราะห์แรกก็น่าจะเป็นปัญหาของเกมรับนะครับ มาซาดะอิชิอิคือกุนซือที่ละเอียดในเรื่องแท็กติก อีกทั้งยังเป็นคนที่ศึกษาคู่ต่อสู้อยู่เสมอครับ แต่ในเกมนี้อิชิอิน่าจะคาดการผิดไปพอสมควร เพราะการส่งทิตาธรอักษรศรีมายืนจับคู่เซนเตอร์กับสลิงคานพรหมสุภานะครับ เป็นการเปิดช่องให้กับสิงคโปร์ และทั้งสามคนเป็นกองหลังสไตล์ที่มีจุดเด่นเรื่องความแข็งแกร่ง จึงทำให้มีจุดด้อยคือสปีดที่ค่อนข้างช้า ที่เรากล่าวถึงรวมถึงพรรษาเหมวิบูลย์ด้วยนะครับ ประเด็นที่สองครับ อนันต์สองแอสซิสต์ธีรศักดิ์ยิงได้แต่โดยรวมยังไม่ผ่านนะครับ โทษฐานที่สุภโชคสารชาติ เอกนิษฐ์ปัญญา และเบนจามินเดวิส สามแนวรุกที่เป็นตัวเลือกเบอร์แรกๆนะครับ นั้นยังไม่พร้อม ขณะที่การใช้เสกสรรลาตีมาเล่นริมเส้น ฝั่งซ้ายในเกมกับมาเลเซีย นั้นไม่ไม่ work เอาเสียเลยนะครับ โอกาสจึงกลับมาถึงอนันต์ยอดสังวานอีกครั้ง ปีกจอมพิ้วจากลำพูนวอริเออร์ คือหนึ่งในนักเตะอายุน้อยนะครับ ที่ถูกคาดหมายว่าจะก้าวไปเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยอนาคต และเขาเองก็ได้รับความไว้วางใจจากมาซาดะอิชิอิพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ฟอร์มการเล่นนั้นยังไม่เฉิดฉายเท่าตอนที่ทำได้กับต้นสังกัด และในเกมกับสิงคโปร์ก็เช่นกันนะครับ ที่ฟอร์มของเขาดูจะขาดขาดเกินเกินไปเยอะมาก เหมือนสมาธิไม่อยู่กับการแข่งขันสักเท่าไหร่ มีจังหวะเหม่อลอย หรือแม้กระทั่งการเปิดบอลที่ผิดเป้าไปเยอะจริงๆ แม้จะทำได้สองแอสซิสต์นะครับ โดยเฉพาะลูกที่สองที่วางให้สุพนัทเหมือนตาอย่างแม่นยำ แต่กันนั้นนะครับ ผลโดยรวมของอนันต์ยอดสังวานนะครับ ก็ยังต้องแก้ไขเยอะมากๆ หากเจ้าตัวจะก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งไปเป็นนักเตะชั้นนำของประเทศ และมันก็เป็นเช่นเดียวกับธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ที่ลงมาแทนพลาสติกกูตับสันในนาทีที่ หกสิบหก ก็แทบไม่สามารถเบียดเอาชนะปราการหลังของสิงคโปร์ได้เลยสักครั้งนะครับ จังหวะสอดประสานกับเพื่อนร่วมทีมก็ดูขาดขาดเกินๆ แต่ถ้าคิดอีกทางนะครับ อนันต์และธีรศักดิ์ยังเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับ ยังมีเวลาให้พัฒนาตนเองอีกยาวไกล แต่ก็ต้องพยายามนะครับอย่างหนักเพื่อถ้าไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าที่เป็นอยู่บางทีอาจจะโดนคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงกว่าแซงหน้าในอนาคตได้นะครับประเด็นที่สามนะครับเป็นทางพีรดลนะครับที่ต้องมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้นะครับในฐานะกัปตันทีมพีรดลฉ่ำรัศมียังทำหน้าที่ของตนเองได้ไม่ดีนักเพราะตลอดทั้งสองนัดที่ลงเล่นเขาแทบจะหายไปจากเกมเลยโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับในแมตช์บุกชนะสิงคโปร์ที่เจ้าตัวแทบไม่ได้บอลจนกลายเป็นว่าถูกแผงมิดฟิลด์เจ้าถิ่นเดินเครื่องกดดันแนวรับช้างศึกแบบไม่ได้หยุดหายใจนะครับและพอพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับเล่นไม่ออกปล่อยส่งผลให้วีระเทพป้อมพันธ์กับวิลเลียมวาเดเชอร์นะครับออกทะเลไปด้วยแต่ส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องชื่นชมโค้ชของสิงคโปร์เช่นกันนะครับที่วางกลยุทธ์มาดีมากๆโดยการ pressing ตั้งแต่แดนบนจนสร้างความปั่นป่วนให้ทัพช้างศึกมากทีเดียวนะครับมาประเด็นที่สี่นะครับจำเป็นต้องมีวรชิตซึ่งเจ้าวรชิตเองนะครับในการตัดเกมนะครับเกมกับที่แข่งขันกับติมอร์เลสเตนะครับที่เปรียบเสมือนการซ้อมใหญ่ออกไปให้เหลือเพียงมาเลเซียกับสิงคโปร์นะครับจะเห็นได้ชัดว่ามาซาดะอิชิอิพยายามให้ทีมชาติไทยนะครับเล่นโดยไร้นักเตะหมายเลขสิบนักเตะหมายเลขสิบในที่นี่หมายถึง playmaker ผู้รับบทจอมทัพคอยกำหนดทีเด็ดที่ขาดในจังหวะสุดท้ายนั่นเองแมตช์ถล่มติมอร์เลสเตนะครับที่ทีมชาติไทยชนะไปสิบประตูต่อศูนย์นะครับมีเบนจามินเดวิดเล่นตำแหน่งนี้นะครับซึ่งผลที่ออกมาก็ดีเอามากๆแต่น่าเสียดายนะครับที่เขาดันเจ็บไปก่อนขณะเดียวกันเอกนิษฐ์ปัญญาที่ถูกวางไว้ให้เป็นกองกลางตัวรุกเช่นกันก็ยังไม่พร้อมมันน่าจะทำให้อิชิอิจำเป็นต้องมาปรับมาใช้มิดฟิลด์ที่คุณลักษณะคล้ายๆกับสามคนนี้นะครับในนัดเจอมาเลเซียกับสิงคโปร์วีระเทพป้อมพันธ์และพีรดลฉ่ำรัศมีเป็นแกนกลางโดยมีอัครพงษ์พุ่มวิเศษกับวิลเลียมวาเดเชอร์นะครับสลับกันคนละนัดผลที่ออกมาเห็นได้ชัดนะครับว่าไม่ค่อยจะ work เอาซะเลยโดยเฉพาะแมตช์ชนะมาเลเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่แทบไม่ได้เหนือกว่าเสือเหลืองทั้งๆที่ทีมชาติไทยได้เปรียบทุกอย่างนะครับส่วนกับสิงคโปร์ในครึ่งแรกทุกคนคงจะประจักษ์ต่อสายตาว่าแผนของการอิชิอินั้นไม่สามารถเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างสิงคโปร์ได้เลยนะครับพอครึ่งหลังอาจจะดีขึ้นชัดเจนจนยิงตีเสมอโดยรวมก็ยังไม่น่าประทับใจกระทั่งนาทีที่แปดสิบแปดที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับลงมานั่นแหละครับดูเหมือนว่ามีมิติในการเข้าทำจะหลากหลายและเฉียบขาดกว่าเดิมประเด็นที่ห้านะครับเกี่ยวกับการแก้เกมนะครับยังสามารถไว้ใจอิชิอิได้เสมอนะครับในรูปเกมที่จะดูด้อยกว่าสิงคโปร์ในครึ่งแรกจนโดนยิงนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยต่างก็อึ้งกันไปตามๆกันครับเพราะดูเหมือนว่ โมเมนตัมนั้นจะเทไปทางเจ้าถิ่นเสียแล้วนะครับ ฟอร์มทีมชาติไทยไม่สามารถสู้กับสิงคโปร์ได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับ ประตู หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ ที่อนันต์ยอดสังวานจ่ายให้พลาสติกกูตับสั้นยิงตีตื้นนะครับ พอมิเช่นนั้นนะครับ ผลการแข่งขันอาจจะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมคือการแก้เกมของมาซาดะอิชิอิที่ปรับแท็กติกจนทัพช้างศึกพลิกกลับมาชนะได้ในที่สุดนะครับ แม้จะทุลักทุเลพอสมควร แต่การโดนนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วพลิกกลับมาชนะได้สี่ประตูต่อสองไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ ส่วนหนึ่งคือเรื่องศักยภาพผู้เล่นของไทยที่เหนือกว่าสิงคโปร์อยู่พอตัวทีเดียว แต่อีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักคือกลยุทธ์ของมาซาดะอิชิอิและนี่ก็เป็น ห้า ประเด็นหลักๆนะครับ ที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ และหลังจากจบแมตช์ที่ทีมชาติไทยแซงชนะสิงคโปร์ไปได้นะครับ อิชิอิได้ชมแข้งช้างศึก โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเกมดังกล่าวนะครับ ที่ทีมชาติไทยแซงชนะสิงคโปร์ สี่ ประตูต่อสอง โดยได้ประตูจากพลาสติกกูตับสัน สุพนัทเหมือนตา พีรดลฉ่ำรัศมี และธีรศักดิ์เผยพิมาย ตอนนี้เราผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้เป็นที่แน่นอนนะครับ แต่ผมพยายามโฟกัสทุกเกมตลอดเวลาในการเล่นว่าจะทำอย่างไรให้ออกมาดี และจะมีการ rotation ซึ่งเราต้องพยายามคิดถึงแมตช์ต่อไปทำอย่างไรให้สมดุลและเกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับการ rotation แผนเกมรับแทบทุกเกม เป็นเพราะทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการแข่งขันที่ยาวทำให้ผมต้องให้นักเตะลงไปเล่นและสร้างตัวเองให้เป็นตัวเลือกมากขึ้น เพราะด้วยการซ้อมมันสั้นด้วยในระยะระหว่างนัดต่อนัด และกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่านักเตะอายุน้อยของไทยหลายคนนะครับมีความพยายามเราไม่ได้ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต้องใช้นักเตะอายุน้อยในทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อเตรียมทีมระยะยาวเพื่อไปฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ แน่นอนว่านักเตะไทยมีความสามารถเกมนี้ทุกคนทำงานกันได้ดีมาก และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวและประเด็นสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังจบเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา และท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเมื่อคืน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกของเราในแมตช์ต่อไปนะครับ ให้คว้าแชมป์ศึกชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่ช่องเตะติดหูได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วถูกอกถูกใจกับคลิปสไตล์เตะติดหู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ